ในกระบวนการพัฒนาซอฟต์แวร์แอปพลิเคชันหรือระบบขึ้นมา ก่อนที่เราจะส่งมอบหรือปล่อยให้ผู้ใช้นำไปใช้งานนั้น เราต้องมั่นใจว่าสิ่งที่เราพัฒนาขึ้นมานั้น จะมีประสิทธิภาพ ฟังก์ชัน และการทำงานต่างๆ ได้อย่างถูกต้องครบถ้วนตามวัตถุประสงค์ และความต้องการ เมื่อใช้งานแล้วจะไม่เกิดข้อผิดพลาดหรือช่องโหว่เกิดขึ้นในระบบ เพื่อจะทำให้เราแน่ใจได้นั้น แน่นอนว่าเราต้องทำการตรวจสอบตัวระบบของเราขึ้น เราเรียกการทำสิ่งนี้ว่าการทดสอบซอฟต์แวร์หรือ Software Testing โดยการทดสอบซอฟต์แวร์นั้นมีอยู่หลากหลายประเภทและหลากหลายแนวทาง ขึ้นอยู่กับว่าจุดประสงค์ในการทดสอบคืออะไร แต่ในตอนนี้เราไม่ได้จะมาพูดถึงรายละเอียด หรือแนวทางในการทดสอบซอฟต์แวร์อื่นๆ แต่เราจะมาพูดถึงเครื่องมือหนึ่งที่มาช่วยในการทดสอบซอฟต์แวร์ เราจะมาพูดว่าเครื่องมือนี้คืออะไร รายละเอียดต่างๆของเครื่องมือนี้ทำอะไรได้บ้าง เครื่องมือที่เรากำลังจะกล่าวถึงนั้นก็คือ Cypress นั่นเองครับ
ในโลกของการทดสอบซอฟต์แวร์นั้น ได้แบ่งกระบวนการการทดสอบออกเป็น2แบบ ได้แก่ การทดสอบด้วยตนเอง หรือ Manual Testing และการทดสอบแบบอัตโนมัติ หรือ Automate Testing และ2แบบนี้ต่างกันยังไงล่ะ การทดสอบด้วยตนเอง หรือ Manual Testing นั้น ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ามันคือการทดสอบซอฟต์แวร์ ระบบ หรือแอปพลิเคชัน โดยที่ผู้ทดสอบหรือ Tester เป็นคนดำเนินการทดสอบด้วยตนเอง ส่วนการทดสอบแบบอัตโนมัติ หรือ Automate Testing ต่างกับ Manual Testing ตรงที่ว่า การดำเนินการการทดสอบจะถูกดำเนินการโดยโค้ด สคริปต์ หรือเครื่องมือ ซึ่งเจ้า Cypress ก็คือเครื่องมือสำหรับทดสอบเว็บไซต์ หรือเว็บแอปพลิเคชัน แบบ Automate Testing โดยทางผู้พัฒนาที่สร้างเครื่องมือตัวนี้ได้เคลมว่า Cypress คือเครื่องมือแห่งยุคอนาคตที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทดสอบเว็บไซต์สมัยใหม่โดยเฉพาะ ซึ่งสาเหตุที่ผู้พัฒนาได้ทำการสร้าง Cypress ขึ้นมา ก็เพราะว่าผู้พัฒนาได้เล็งเห็นถึงความยากลำบาก และความยุ่งยากในการทดสอบตัวระบบเว็บไซต์ จึงได้พัฒนา Cypress ขึ้น โดยจุดประสงค์ของ Cypress ก็คือ เพื่อให้ผู้ทดสอบหรือ tester ของระบบได้รับประสบการณ์ที่มีความสุขในการทดสอบ และระบบที่ได้นั้นมีประสิทธิภาพ การพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี และมีความรวดเร็ว และไม่เกิดความเครียดในการพัฒนานั่นเอง หลังจากที่เรารู้แล้วว่า Cypress คืออะไรในเบื้องต้น ต่อไปเราก็จะไปดูกันนะครับว่าเจ้า Cypress เนี่ยมีคุณสมบัติหรือฟีเจอร์อะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ Cypress นั้นมีฟีเจอร์ที่โดดเด่น และแตกต่างกับเครื่องมือ หรือ tool ที่ใช้ทดสอบเว็บไซต์ตัวอื่นๆเป็นอย่างมาก โดยฟีเจอร์ของ Cypress มีดังนี้ JavaScript and TypeScript Based สคริปต์ที่ใช้ในการทดสอบบน Cypress นั้น จะใช้ภาษา JavaScript หรือ TypeScript ในการเขียนขึ้นมา Functional Testing ใน Cypress นั้น เราสามารถเขียนการทดสอบเกี่ยวกับฟังก์ชันการทำงาน หรือ Functional Testing ได้ทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็น Unit Testing Integrate Testing และ System Testing หรือเรียกอีกชื่อว่า End-to-End Testing หรือ UI Testing Test Status Menu เมื่อเวลาเรารันสคริปต์สำหรับการทดสอบ จะมีส่วนในการแสดงสถานะของการทดสอบด้วยว่า มีการทดสอบจำนวนเท่าไหร่ที่ผ่านการทดสอบ และมีกี่จำนวนที่ไม่ผ่านการทดสอบ Command Log นอกจากในส่วนของสถานะการทดสอบแล้ว ใน Cypress ยังมีในส่วนของการแสดงคำสั่ง หรือ Command ที่ได้ทำการรันไปเรียบร้อยแล้ว และจะแสดงรายละเอียดการทำงานของคำสั่งนั้นๆอีกด้วย App Preview ในระหว่างที่สคริปต์การทดสอบกำลังดำเนินการ Cypress จะทำการแสดงผลของเว็บไซต์ในขณะนั้นที่กำลังทำการทดสอบอยู่ด้วย และเป็นการแสดงผลแบบเรียลไทม์ Viewport Sizing ในส่วนของ App Preview นั้น จะมีการรองรับการปรับขนาดหน้าจอที่หลากหลายขนาด และหลากหลายโครงสร้าง หรือเรียกอีกอย่างว่ารองรับ Responsive Web Design นั่นเอง Time Travel Cypress นั้นจะทำการ Snapshot ภาพรวมของการทำงานแต่ละ command ที่ได้ดำเนินการไปแล้ว และในส่วนของ App Preview ด้วย ถึงแม้ว่า command นั้นจะได้ทำการดำเนินการไปเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ เพียงแค่เอาเมาส์ไปวางไว้ที่ command ที่เราต้องการจะดู ทำให้เปรียบเสมือนว่าเราสามารถเดินทางข้ามเวลาได้ Debuggability ด้วยความที่ว่า Cypress นั้นมีส่วนแสดงสถานะการทดสอบ และส่วนแสดงคำสั่ง แสดงให้เห็นในขณะที่สคริปต์กำลังดำเนินการอยู่ ทำให้เราไม่ต้องคาดเดาว่าการทดสอบนั้นเกิดความผิดพลาดที่ตรงไหน เราสามารถตรวจสอบได้เลยจากทั้งสองส่วนนี้ Real Time Reload หรือ Hot Reload เมื่อเราทำการเปลี่ยนแปลงสคริปต์ในขณะที่สคริปต์นั้นกำลังรันอยู่ Cypress จะทำการ reload สคริปต์นี้ให้ใหม่อีกครั้งอัตโนมัติ ทำให้การทดสอบมีความต่อเนื่องและรวดเร็วมากขึ้น ไม่ต้องทำการปิดเปิดใหม่อีกครั้ง เพื่อให้สคริปต์นั้นรันใหม่ Automatic Waiting เวลาเขียนโค้ดหรือสคริปต์สำหรับการทดสอบ เราไม่จำเป็นต้องเขียนคำสั่งให้ wait หรือ sleep เพื่อรอให้หน้าเว็บไซต์หรือบางส่วนของเว็บไซต์นั้นโหลดขึ้นมาให้เสร็จเรียบร้อยก่อน เพราะว่า Cypress จะจัดการในส่วนนี้ให้อัตโนมัติ Spy, Stub and Clocks เราสามารถจำลองหรือตรวจสอบพฤติกรรมของฟังก์ชันการทำงานในระบบ การตอบกลับของเซิร์ฟเวอร์ และการทำงานที่เกี่ยวข้องกับเวลาได้สำหรับการทำ Unit Testing บน Cypress Screenshots and Videos ตัว Cypress นั้นสามารถทำการบันทึกภาพ Screenshot เมื่อเกิดความผิดพลาดในส่วนของการทดสอบ หรือสามารถบันทึกวิดีโอทั้งการทดสอบได้ และนี่ก็คือฟีเจอร์หรือคุณสมบัติที่โดดเด่นของ Cypress ต่อไปเราจะไปพูดถึงข้อดีข้อเสียของ Cypress กันนะครับว่ามีอะไรบ้าง เราจะมาพูดถึงข้อดีของเจ้า Cypress กันก่อนนะครับ ว่ามันมีดีอะไรบ้าง 1. Easy for Front-end Developer เนื่องจากสคริปต์ที่ใช้ในการทดสอบบน Cypress นั้น เขียนด้วยภาษา JavaScript หรือ TypeScript ซึ่งเป็นภาษาที่ Front-end Developer คุ้นเคยเป็นอย่างดีในการเขียนโค้ด 2. Easy for debugging เมื่อเกิดการ Error หรือมีบั๊กในสคริปต์การทดสอบบน Cypress เราสามารถทำการ debug ได้อย่างง่ายดาย เพราะมีฟีเจอร์ที่ช่วยในเรื่องของการตรวจสอบมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Test Status Menu Command Log Time Travel หรือ Screenshot and Videos เป็นต้น 3. All in One Tool Cypress นั้นได้รวบรวมส่วนเสริมต่างๆ ที่จำเป็นต่อการทดสอบไว้ให้เรียบร้อยแล้วในตัว เพียงแค่ติดตั้ง Cypress อย่างเดียว ก็สามารถทำการทดสอบได้เลย ไม่เหมือนเครื่องมือหรือ tool ตัวอื่นๆ ที่เวลาใช้อาจจะต้องติดตั้งส่วนเสริมอื่น หรือเครื่องมืออื่นๆ เพิ่มเติมด้วยตนเอง Cypress ก็สามารถลงส่วนเสริมเพิ่มเติมได้ แต่ที่มีอยู่ดั้งเดิมก็เพียงพอแล้วสำหรับทำการทดสอบ 4. Faster and less complicated การเขียนสคริปต์สำหรับการทดสอบบน Cypress นั้นมีความรวดเร็ว ไม่เสียเวลาและยุ่งยาก เนื่องจากมีฟีเจอร์ที่ช่วยในด้านนี้ เช่น Real Time Reload หรือ Hot Time Reload หรือ Automatic Waiting เป็นต้น และสุดท้าย It is free Cypress นั้นเป็นเครื่องมือแบบ Open Source ที่ทุกคนสามารถนำไปใช้งานได้ แต่ก็มีฟีเจอร์บางส่วนของ Cypress ที่อาจจะต้องเสียเงินเพิ่มเติมเพื่อใช้งาน ข้อดีของ Cypress จะมีเยอะแยะมากมาย แต่ไม่ใช่ว่า Cypress จะไม่มีข้อเสียเลยนะครับ โดยข้อเสียหลักๆของ Cypress ก็มีดังนี้ครับ 1. Only support JavaScript and TypeScript เนื่องจากสคริปต์ที่ใช้ในการทดสอบบน Cypress ถูกเขียนขึ้นโดยภาษา JavaScript และ TypeScript ทำให้ Cypress ไม่สามารถใช้ภาษาอื่นได้นอกจาก 2 ภาษานี้ 2. Only support some browser เบราว์เซอร์ที่ Cypress สามารถทำการทดสอบได้นั้นยังมีน้อยมาก โดยเบราว์เซอร์ที่ Cypress รองรับการทดสอบมีดังนี้ 1. Chrome 2. Electron 3. Chromium 4. Microsoft Edge และ 5. Firefox
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการอธิบายเกี่ยวกับ Cypress หวังว่าเพื่อนๆที่สนใจอยากจะเป็นนัก Software Tester จะสามารถนำความรู้นี้ไปประยุกต์ใช้กับงานในอนาคตได้นะครับ เพราะว่า Cypress ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับ ที่นำมาทดสอบและเราอยากจะแนะนำเลยครับสำหรับครั้งนี้ขอจบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ